Avogadro's Law การทดลองเรื่องลูกไหนใหญ่กว่า กฎของอาโวกาโดเป็นกฎที่อธิบายความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณกับมวลของแก๊ส โดยสารานุกรมบริแทนนิกาได้อธิบายถึงกฎของอาโวกาโดไว้ว่า ที่อุณหภูมิและความดันเดียวกัน แก๊สที่มีปริมาตรเท่ากันจะมีจำนวนโมเลกุลเท่ากัน โดยใช้สูตร V1 ส่วน N1 เท่ากับ V2 ส่วน N2 การทดลองเรื่องลูกไหนใหญ่กว่า วัสดุอุปกรณ์ที่ต้องใช้ ขวดน้ำ 3 ขวด ลูกโป่ง 3 ลูก เบกกิ้งโซดาหรือผงฟู และน้ำส้มสายชู ค่ะ งั้นเรามาเริ่มทำการทดลองที่มีชื่อว่า ลูกไหนใหญ่กว่ากันเลยค่ะ
ลูกไหนใหญ่กว่า ค่ะ โดยอันดับแรกนะคะ เราก็จะนำลูกโป่งที่มีเบกกิ้งโซดา 1 ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปในน้ำส้มสายชูที่มีปริมาณ 160 มิลลิลิตรค่ะ
ค่ะ ต่อมาเราก็จะนำเบกกิ้งโซดาที่มีปริมาณ 2 ช้อนโต๊ะใส่ลงไปใน น้ำส้มสายชูปริมาณ 160 มิลลิลิตรเลยค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะนำ เบกกิ้งโซดาปริมาณ 3 ช้อนโต๊ะ ลงไปในน้ำส้มสายชูปริมาณ 160 มิลลิลิตรกันค่ะ
ค่ะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะคะว่าเบกกิ้งโซดาของพวกเราทั้ง 3 คนเนี่ยจะเพิ่มขึ้นตามลำดับค่ะ แต่ว่าปริมาณของน้ำส้มสายชูของพวกเราจะเท่ากันทั้ง 3 ขวดค่ะ เพื่อนๆสงสัยกันไหมคะว่าผลการทดลองจะออกมาเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ผลการทดลอง จากการทดลองพบว่าในขวดที่ 1 ที่เราใช้เบกกิ้งโซดา 1 ช้อนโต๊ะทำให้ลูกโป่งพองตัวเพียงเล็กน้อย แต่ในขวดที่ 2 ที่เราใช้เบกกิ้งโซดา 2 ช้อนโต๊ะทำให้ลูกโป่งพองตัวมากขึ้น และในขวดที่ 3 ใช้เบกกิ้งโซดา 3 ช้อนโต๊ะทำให้ลูกโป่งพองตัวสูงที่สุดค่ะ และเมื่อเราเปรียบเทียบขนาดของลูกโป่งในขวดที่ 1 และขวดที่ 3 จะพบว่า ตัวแปรต้นที่ทำให้ขนาดของลูกโป่งแตกต่างกันคือผงฟู ซึ่งสามารถสรุปได้ว่าปริมาตรของลูกโป่งจะแปรผันตรงกับปริมาณของผงฟู ปริมาตรของลูกโป่งจะแปรผันตรงกับมวลของผงฟู และปริมาตรของลูกโป่งจะแปรผันตรงกับมวลของผงฟูนั่นเองค่ะ และผลการทดลองจะเป็นเช่นนี้เมื่อเรามีความดันและอุณหภูมิที่คงที่ค่ะ ซึ่งเป็นไปตามกฎของอาโวกาโดนั่นเองค่ะ